เชิญค่ะคุณพ่อ <laughs> ข้างหลังบอกคุณพ่อแสวงชัยยังแต่งตัวเฟี้ยวอยู่เลยค่ะ
ขอเรียนเชิญเลยนะครับต้องถือว่า คุณพ่อแสวงชัยนี่มาไกลมาจากพิจิตร นะครับ เป็นศิลปินนักร้องขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณพ่อแสวงชัยนะครับ เป็นเกียรตินะครับเชิญด้านนี้เลยครับ เชิญครับเชิญครับ รับนะครับพ่อปู่ฤาษีนะครับจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ สาธุ ดึงล่างดึงล่างนะครับ ล่างโอเคครับ ครับ สาธุนะครับขอขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะเรียนเชิญ สภาชมรมลิเกตะพานหินนะคะ เรียนเชิญท่านประธานเลยนะคะ
ท่าน คุณพ่อเชิญนะครับรับจากท่านรองผู้ว่าเชิญด้าน ประกองล่างเลยนะครับ ท่านประธานชมรมนะครับลิเกสะพานหินนะครับขอเสียงปรบมือสักนิดนะครับเป็นเกียรตินะครับ ขอบพระคุณนะครับ ทีนี้ใครเอ่ยน้องดวงเก้า
ค่ะตัวแทนของคณะดวงแก้วลูกท่าเรือค่ะ
ขอเรียนเชิญนะครับคุณดวงแก้วลูกท่าเรือก็ได้นะครับสุดยอดนางเอกลิเก ปัจจุบันยันอดีตเลยนะครับต้องถือว่าเป็นที่สุดแล้วนะครับลูกสวยเสียงดีเก่งมากคุณดวงแก้วลูกท่าเรือนะครับ นะครับดวงแก้วมาหรือยังเอ่ย
ตัวแทนเดี๋ยวส่งตัวแทนมาค่ะ
เอาได้นะครับอ้าว
พระเอกน้องบิ๊ก
ส่ง
<laughs> ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ลูกชาย ลูกชายนะครับลูกเขยก็เหมือนกันนะฮะลูกชาย ครับอาสาธุลูกนะครับ ตัวแทนจากคณะคุณดวงแก้วลูกท่าเรือนะครับ
ค่ะเรียนเชิญคณะพระภูมิมาลัยนาคค่ะ
พระเอกนักรำนะครับ คุณผาภูมิอะไรนาคขอเรียนเชิญเลยนะครับคุณผาภูมินะครับ นะครับ ก่อนจะรับรางวัลจากรองผู้ว่านี่ต้องกราบนมัสการนะครับพระเดชพระคุณเจ้าก่อนนะครับ ท่านต่อไปครับคุณดวงเก้าใครครับ
ค่ะ ค่ะตัวแทนของศรรามน้ำเพชรนะคะเชิญคุณพ่อมนรักอเนกลาภค่ะ
สุดยอดลิเกไทยในยุคนี้ครับศรรามน้ำเพชรนะครับคุณมนลักษณ์มาหรือยังน้องฝาก ไม่มามาหรือยัง เอาเป็นเกียรติหน่อยเป็นเกียรติหน่อยเป็นเกียรติต่อพี่หน่อยเอามา
มาแล้วมาแล้วค่ะ
ต้องถือว่าเป็นสุดยอดของลิเกในยุคนี้นะครับคุณมนลักษณ์เอาขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับมาร่วมกันนะครับ ถึงจะดังที่สุดในยุคนี้ต้องถือว่าดังที่สุดแล้วนะครับนี่ โชคดีนะครับมีลูกโด่งดังที่สุด พักนี้ผอมลงหน่อยคุณมนลักษณ์ ประคองร่างเลย ทุกสาร
และลำดับสุดท้ายนะคะสุดยอดดาวร้ายของเราเลยเรียนเชิญคุณปนัดดาอยู่ยั่งยืนค่ะ
โอ้โหนี่ก็ตัวแม่นะครับ นางฟ้าตัวแม่เลยนะครับเอาเสียงปรบมือครับร่วมเป็นกรรมการด้วยเนี่ยนะ มาจากเพชรบุรีเลยนะครับ กลับมารับนะครับเศียรพ่อครูฤาษีหรือพ่อแก่นะครับจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ครับ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะกราบเรียนเชิญพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ
หลวงพ่อของเรา
<laughs> หลวงพ่อเบิ้มนะคะได้มอบเศียรพ่อแก่ให้กับท่านรองผู้ว่าด้วยค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ
ขอมอบให้กับท่านประธานนะครับมีท่านคนเดียวที่จะเหมาะสมที่สุดนะครับสาธุสาธุ รับจากพระนี่เจริญนะครับ เอ๊ะท่านบอกว่าจะท่านเป็นผู้ว่า ครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับสาธุนะครับ ครับ ช่วงนี้ขอเรียนเชิญท่าน